อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน ไลน์ คุกกี้รันนะครับ วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อ่ะหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่ง ค่อยๆเลื่อนนะครับ สอง นี่ก็เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แปดเพชรแล้วนะครับ แปด อันนี้ก็สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ อ่ะ วันนี้ผมได้ วันนี้ผมได้ สิบสี่ เพชรนะครับ อ่ะ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้ วันนี้ผมได้ สิบสี่ เพชรนะครับ ก็ ก็เยอะอยู่เนาะนะครับ สิบสี่ เพชรนะครับ อ่ะ ไว้เท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ